สวัสดีค่ะ ปุ๊กค่ะ Olivia ค่ะ ไหนสีที่มีพร้อมส่งค่ะ สวยหรูมากๆ เป็นทรงถือที่มีความเก๋หรูหราและดูแพงมากๆค่ะ ด้วยเนื้อไนลอนรีเฟกเกรดพรีเมียมจะมีความมันเงา สวยมาก ในราคา สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ในตุ๊กตาพวงแถมที่ปุ๊กขอมาอัปเดตในรุ่นใหม่ค่ะ หน้าตาน่ารักที่พี่สามารถเลือกได้ หนึ่ง ชิ้นฟรีนะคะ จัดส่งฟรี อี เอ็ม เอส ค่ะ และพี่ วี ไอ พี ได้ลดเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สีเขียว Leafy Green ค่ะ ใบที่ปุ๊กถืออยู่ มันเงาหรูหราแล้วก็เป็นสีเขียวที่คลาสสิก เป็นสีเขียวเหนียวซับค่ะ พี่ท่านไหนที่ถูกโฉลกกับสีเขียวนะคะ Olivia สวยมากในสีเขียว Leafy Green ทุกขอบมุมใน Olivia นะคะ ตัดหนังวัวแท้หนังแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นหูจับหูถือค่ะ เป็นแบบมันเงาเรียบนะคะ ถนัดมือแน่นอน แล้วก็ไม่เกะกะค่ะ เพราะเขาจะพับไปในตัวตอนที่เราสะพาย มีความคลาสสิกและคล่องตัวมากๆ ถือแล้วก็ดูแพงแล้วก็หน้าตาสวยหรูคลาสสิกแบบนี้ค่ะ สีเขียว Leafy Green ค่ะ Sand Castle ค่ะ หรูหราเบจอ่อนๆค่ะ ประกายทองเบาๆ ในเนื้อไนลอนรีเฟกจะเห็นความมันเงา สวยงาม เลยค่ะ นี่คือสี Sand Castle ค่ะ ด้วยขนาดที่กำลังดีนะคะ ด้วยความกว้าง สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว สูง เก้า นิ้วค่ะ และฐาน สี่จุดห้า นิ้ว หน้าตามีเอกลักษณ์คลาสสิกอยู่แล้ว ทุกขอบมุมไม่ว่าจะเป็นตัวหุ้มนะคะ ที่กระดุมมีเอกลักษณ์แบบนี้หนังวัวแท้ค่ะ ด้านหลังน่ารักมากค่ะ หนังวัวแท้ค่ะ แปลว่าพี่จะได้สายสะพายยาวหนึ่งเส้นนะคะ เป็นแบบทอนแน่นมันเงาหรูหรา เพื่อขึ้นบ่าในความยืดหยุ่นและมีความเก๋มากๆ แน่นอนว่า cross body ได้นะคะ เพราะว่ามีตัวปรับระดับสั้นยาวของสาย ตัวล็อกสายก็หนังวัวแท้เช่นเดียวกัน ก็จะได้ความเก๋แบบนี้ นี่คือสี Sand Castle ค่ะ หรูหราเบจอ่อนไล่สเต็ปนะคะ ประกายทอง เรียบน้อยแต่ดูแพงมากๆ ดูคุณนายและดูหรูหราค่ะ สี Sand Castle ค่ะ สีแดง Plum Red Gold ค่ะ แดงไม่แจ๊ดและแดงไม่แป๊ดค่ะ ที่สำคัญช่วยขับผิวให้ดูขาวผ่องมากๆ ทำให้เรามีเสน่ห์มากๆ เวลาใช้สีแดง Plum Red Gold ของ Candy Flower ไม่ต้องกลัวแป๊ดหรือแจ๊ดเกินไปค่ะ เพราะเป็นแดงประมาณชมพู่มะเหมี่ยว แดงอมน้ำตาลค่ะ สวยมาก นี่คือสีแดง Plum Red Gold ค่ะ ใน Olivia ค่ะ สีเทา Anchor Grey ค่ะ เป็นสีเทาที่อมเหลือบเงาสวยมากๆ สวยมากจริงๆสำหรับสีเทาในเนื้อไนลอน reflect เกรดพรีเมียม ถ้ามีสีดำเยอะแล้ว หรือถูกโฉลกกับโทนสีประมาณกลางๆ ในโทนเข้มแต่ไล่ลงมาประมาณสีเทา และหาสีเทาที่สวยแบบนี้ ใน Olivia สวยมากค่ะ ในทรงสีเทา Anchor Grey นี้ สีเทา Anchor Grey ค่ะ สีชมพู Cape Pink ค่ะ ต้องการความหวานพี่ท่านไหนที่ชอบสีชมพู แต่ต้องการชมพูที่เราถือแล้วยังคงมีความดูแพง ดูภูมิฐาน ดูหรูหรานะคะ ด้วยความมันเงาของเนื้อไนลอน reflect เราให้ความหรูหราแบบนั้นอยู่แล้ว ใน Olivia สีชมพู Cape Pink สวยมากค่ะ ชมพู Cape Pink ค่ะ Cedar Bronze ค่ะ Cedar Bronze ก็จะเป็นโทนเบจที่ไล่ step ขึ้นมาจาก Sand Castle นะคะ ก็จะเข้ากับเสื้อผ้าได้ง่าย เป็นสีกลางๆค่ะ น้ำตาลกลางๆ นี่คือสี Cedar Bronze และ Sand Castle ค่ะ ปุ๊กขอเทียบสีให้ดูใน Cedar Bronze สวยทั้งสองสีค่ะ สี Sand Castle ค่ะ จะเห็นว่าเป็น beige ไล่ step นะคะ จากอ่อนแล้ว step ขึ้นมาเป็นสอง step แบบนี้ใน Cedar Bronze ค่ะ มีทั้งหมด หก สีแล้วค่ะ ตอนนี้ใน Olivia ค่ะ ขนาดนะคะของ Olivia น่าใช้มากค่ะ ด้วยความกว้าง สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว สูง เก้า นิ้ว และฐาน สี่จุดห้า นิ้วค่ะ detail สวยงามมากๆ รายละเอียดของดีไซน์นะคะ สวยหรู หน้าตาน่ารักค่ะ ตั้งแต่ด้านหน้า หุ้มด้วยกระดุมหุ้มด้วยหนังวัวแท้ และแน่นอนค่ะ ด้านหลังน่ารักไม่แพ้กัน สองมุมค่ะ เป็นตาเลย หุ้มด้วยหนังวัวแท้เช่นเดียวกัน หูจับหูถือค่ะ หนังวัวแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นแบบเรียบมันเงา ยิ่งใช้ก็ยิ่งมีความมันเงานะคะ หนังวัวแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และแน่นอนว่าพี่จะได้สายสะพายยาวหนึ่งเส้น เพื่อใช้ Olivia ได้ยืดหยุ่นยิ่งขึ้นค่ะ อะไหล่สีทองอ่อนเกรดพรีเมียมค่ะ Candy Flower ใช้งานง่าย และตัวปรับระดับสั้นยาว พี่สามารถใช้ cross body ได้แน่นอนค่ะ สายเป็นเนื้อไนลอนทอแน่นมันเงาหรูหราค่ะ หนึ่งเส้น ตัวรัดปรับระดับนะคะ หนังวัวแท้ค่ะ มาตั้งแต่ทางด้านหน้านะคะ ที่มีความเก๋เด่นชัด มีกระเป๋าช่องด้านหน้าที่ปุ๊กทำ safety ด้วยซิปหนึ่งเส้นค่ะ และปากกระเป๋าพี่จะสังเกตเห็นว่าถ้าสมมุติว่าเรา เราไม่ต้องคอยจัดทรงเลยค่ะ เขาตกลงมาในตำแหน่งของเขาอยู่แล้วด้วยกระดุม ตัวล็อกแม่เหล็กด้านหน้าตัวใหญ่ค่ะ ซิปหนึ่งเส้นแน่นอน สมมุติว่าเราลืมรูดซิป ตัวฝากระเป๋าก็ปิดลงมาอยู่แล้ว ในสัญลักษณ์ไบโคเวอร์นะคะ สัญลักษณ์ของรักแท้และความโชคดี สีทองอ่อนเกรดพรีเมียมค่ะ ด้านนี้ปุ๊กใส่เป็นกระเป๋าสตางค์ขนาด เจ็ด นิ้วให้พี่ดูในขนาดใหญ่ว่าใส่ได้ และโทรศัพท์มือถือโน้ตแปดค่ะ ประมาณนี้ เลือกใส่ได้เลยค่ะว่าถนัดใช้ช่องงาน ช่องใช้งานช่องนี้ยังไงนะคะ รูดซิปปิดจัดเก็บ ก็น่าสะดวกใช้ที่สุดสำหรับมือถือหรือว่า กระเป๋าสตางค์ขนาดพกพา ช่องกลางใหญ่ปลายหางซิปค่ะ ปุ๊กเปลือยไว้ประมาณนิ้วครึ่ง เก็บขอบมุมนะคะ ด้วยหนังวัวแท้เช่นเดียวกัน หูจับหูถือถนัดมืออยู่แล้วค่ะ และก็พับได้ไม่เกะกะไม่ระยงระยางค่ะ เพราะว่าดีไซน์ของ Olivia ลงตัวและสวยงามคลาสสิก กลมละมุนแบบนี้เลย ขนาดกำลังดีที่ถือแล้วดูคุณนายดูแพงและดูเก๋ด้วย รูดมาซิปรูดลื่นมากแบบนี้ค่ะ หัวซิปใหญ่ เปิดมาค่ะ จุดเด่นที่ปุ๊กจะให้ดูใน Olivia ซิปช่องคู่ขนานแบบนี้ค่ะ ใช้งานดีมาก เพราะว่าเวลาพี่ใส่สมมุติกองแว่นสายตาในมุมนี้ เขาจะเก็บเข้าผนังทางด้านหนึ่งไปเลย และด้านนี้ใส่เป็น book bank ได้ เมื่อใส่จัดเก็บพูนๆแล้ว เขาก็จะเก็บผนังเข้าผนังด้านหนึ่งไป ก็จะมีช่องกลางตรงนี้ ที่ปุ๊กใส่เป็นกระเป๋าสตางค์ขนาด แปด นิ้วไว้ ให้พี่ดูในลักษณะขนาดใหญ่แล้วยังเหลือหลวมมาก ยังเหลือสามารถใส่ร่มขนาดพกพาได้อีก ตรงนี้ช่องนี้ไว้ใส่ลิปสติก ลิปมันในชนิดแบบแท่งได้หยิบง่ายค่ะ ตรงนี้เป็นซับมันหรือว่า power bank ใส่ได้เลยค่ะ มาช่องด้านหลังค่ะ น่ารักมาก ดีไซน์น่ารักมากแล้วใช้งานง่ายค่ะ ยิ่งเหมาะมากเลยใส่ซองหน้ากากอนามัยตอนนี้ หรือเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ ในช่องตรงนี้ได้เลย แบบนี้ใช้งานง่ายมากแล้วจัดเก็บแยกเป็นโซนชัดเจนนะคะ ในสีเขียวค่ะที่ปุ๊กจับอยู่คือสีเขียว leafy green สีเขียวใบไม้ค่ะ ในสีนี้ในโทนสีที่อาจจะดูยากเพราะว่าเนื้อไนลอน reflex เกรดพรีเมียมก็จะมีความมันเงา มันเงามากค่ะ เล่นกับแสงทุกสี ปุ๊กก็เลยขอเทียบให้ดูกับสีเทา Anchor Grey นะคะ พี่ก็จะเห็นสีเขียว leafy green ชัดเจนมากๆ น้ำหนักเบามากค่ะ เนื้อไนลอน reflex เกรดพรีเมียมได้ความมันเงาหรูหราเหนียวทนทานและกันน้ำได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ Olivia หนัก สี่ร้อยห้าสิบ กรัมเท่านั้น ใน หก สีนะคะที่มีพร้อมส่งค่ะ ขอบคุณค่ะ